เรื่องของการใช้ กลไกใช้ใช้เครื่องมือใหม่ๆในการประกอบธุรกิจที่สอดคล้องกับวิถีของของ วิถีปกติใหม่นะครับที่เราเรียกกันว่า New Normal เนี่ยทั้งในเรื่องการใช้ระบบ ไอ ที เรื่องของการใช้ระบบ e-commerce การใช้ระบบดิจิทัลในการผลิตนะครับรวมทั้งการพัฒนาเรื่องของ ศักยภาพต่างๆนะครับผ่านกลไกที่เราดำเนินการกับกับดาวในวันนี้ด้วยนะครับเรื่องของการไม่ให้มีของเสีย ต่างๆนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับทั้ง ในเรื่องของการเตรียมการสำหรับแรงงานต่างๆที่จะต้อง อาจจะต้องมีงานใหม่ๆเข้ามาหรือว่าสร้างผู้ประกอบการใหม่ขึ้นมานะครับที่ทั้งเป็นนักเรียนที่ออกมาจากมหาวิทยาลัยหรือทั้งคนงานที่อาจจะออกจากโรงงานอุตสาหกรรมให้เขาสามารถมีกิจการมีธุรกิจใหม่ได้ได้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาเรื่องชุมชนเพื่อจะให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและในเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมนะครับซึ่งก็จะเป็น ประเด็นหลักเลยของประเทศเรานะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ภาคเกษตรครับคนส่วนใหญ่ที่ออกจากภาคอุตสาหกรรม หรือว่ากลับไปอยู่ในชุมชนก็ประสงค์ที่จะทำเรื่องของเกษตรซึ่งก็จะเป็นเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมซึ่งก็จะสอดคล้องกับเรื่องของ bio economy ต่างๆนะครับที่ก็เป็นเรื่องที่เราดำเนินการอยู่ในวันนี้นะครับการเน้นทั้งในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารเรื่องของ packaging ต่างๆ การดำเนินการของผู้ประกอบการมีรายได้ที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มีความเข้มแข็งมากขึ้นได้ในสภาวะเศรษฐกิจที่ยากนะครับ
สอบถามสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับคำถามนะครับผมการสร้างระบบรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมไร้ขยะพลาสติกนะครับสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกจะมีผลต่อการพัฒนากลุ่ม เอส เอ็ม อี อย่างไรเพื่อให้เข้าสู่อุตสาหกรรมไทย สี่จุดศูนย์ ครับ
ครับนะขณะนี้นะครับเรื่องของ ระบบต่างๆประชาชน ให้ความสนใจอย่างมากว่าจะมีส่วนร่วมได้อย่างไรใน การดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะที่วชดูแลอยู่นี้มีหลายโครงการเช่น โครงการประเทศไทยไร้ขยะและโครงการต่างๆนะครับ มีผมขออนุญาตเล่าถึงสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งเนี่ย คือในสภาวะของโควิดณปัจจุบันนี้นะครับทางวชและทางกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยได้มีโครงการซึ่ง ทำให้เกิดข้อมูลที่มีความชัดเจนมากขึ้นในทุกๆบริเวณของประเทศไทย ว่าขยะเกิดขึ้นอย่างไรเกิดขึ้นที่ไหนขยะไปอย่างไรนะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะใช้ นิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ที่กำลังใกล้จะจบเนี่ย ไปทำงานร่วมกับทุกๆชุมชนนะครับซึ่งก็จะร่วมมือกับทุกๆเครือข่ายที่มีอยู่ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการรับรองนะครับแหล่งที่มาและรับรองกระบวนการผลิตต่างๆว่า บริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี ตั้งแต่ตั้งแต่ขนาดเล็กเลยจนถึงขนาดใหญ่เนี่ยมีระบบในการจัดการวัตถุดิบอย่างไร ส่วนนี้ก็จะมีดำเนินการร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับและก็ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยและอีกหลายๆหน่วยงาน รวมทั้งกระทรวงทบวงกรมต่างๆเข้าสู่กระบวนการในการรับรองนะครับในส่วนการรับรองนี้ก็จะรับรองว่าขั้นตอนในกระบวนการผลิตในทุกแต่ละขั้นเนี่ยได้มีการจัดการของเสีย ตั้งแต่ของเสียอื่นๆทั่วไปรวมทั้งของเสียที่เป็นเรื่องของพลาสติกนะครับว่าท่านได้ใช้พลาสติกเริ่มจากกระบวนการไหนๆแล้วก็พลาสติกต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งการดำเนินการ เหล่านี้เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ เอส เอ็ม อี ได้รับการรับรองนะครับและผลของการรับรองก็สามารถที่จะทำให้ท่านสามารถที่เข้าสู่กระบวนการที่เป็นกระบวนการผลิตและก็ส่งมอบผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เข้าสู่ value chain ต่างๆทั่วประเทศได้อย่างไรนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นสูงนะครับที่ให้ข้อมูลเป็นประโยชน์กับเรานะครับแล้วก็ต่อมานะครับขออนุญาตถามจะเพิ่ม
สำหรับในเรื่องนี้นะครับขออนุญาตอาจจะเกริ่นนิดนึงก่อนว่าจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์เนี่ยเราจะพูดถึงการเติบโตนะในสามด้านก็คือทางด้านของผลิตภาพหรือ productivity ทางด้านของ inclusive ก็คือว่าทำยังไง ทุกผู้ประกอบการมีโอกาสที่จะเข้าถึงโอกาสต่างๆเหล่านี้และที่สามก็คือทางด้านของ green growth ก็คือการเติบโตนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับด้วยฐานะของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์เนี่ยเรากำลังพูดถึง ไอ โอ ที ก็คือว่า Internet of Things การนำข้อมูลทุกอย่างเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับส่วนที่สถาบันเข้าไปเกี่ยวข้องตอนนี้ก็คือว่าเราต้องเริ่มแรกก่อนว่าข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลลักษณะที่เรียกว่าอนาล็อก ดังนั้นสิ่งแรกที่เราทำคือว่าทำยังไงจะปรับตรงนี้เนี่ยให้เป็นในด้านของ digitalizing ก็คือเป็นข้อมูลในด้านดิจิทัลเพื่อให้สามารถเชื่อมต่อนะกับระบบแล้วก็กับเครื่องจักรต่างๆให้ได้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นในสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่สถาบันพลาสติกพยายามนำมาแล้วก็เปิดโอกาสกับผู้ประกอบการนะ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายได้เข้าถึงนะระบบต่างๆด้วยการช่วยเหลือจากด้านของสถาบันพลาสติกซึ่งโดยปกติแล้วในด้านของความช่วยเหลือเรามีทั้งด้านเริ่มแรกเลยก็คือทางด้านการออกแบบเลยว่าทำไงถึงออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มันถูกต้อง นะครับสองก็คือการพัฒนา นะพัฒนาทางด้านของกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์และผลและขั้นตอนการผลิต สุดท้ายก็คือว่าคำนึงถึงว่าสิ่งที่มันของเสียทำไงจะลดลงมาได้หรือการนำของที่เป็นของเสียต่างเหล่านี้กลับเข้า สู่กระบวนการแล้วก็ให้เกิดภาวะที่เป็นผลเสียทางด้านของสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
ขอขอบพระคุณนะครับผู้อำนวยการสถาบันพลาสติกด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ลำดับต่อมานะครับขออนุญาตคำถามของทางกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยนะครับผมโดยคำถามนะครับจากที่คุณฉัตรชัยนะครับท่านประธานกลุ่มบริษัท ประธานบริหารกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยนะครับได้พูดถึงนวัตกรรมพลาสติกชนิดใหม่นะครับที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพลาสติกที่ว่านี้นะครับเหมาะกับอุตสาหกรรมอะไรนะครับผมและนะครับหากนำมาใช้บรรจุอาหารจะมีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใดครับ
ครับ คำตอบคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยทางเราพยายามที่จะดูว่าจะเอา circular economy เอา recycle กลับมาใช้ใหม่อะไรได้บ้าง เราสามารถนำ plastic waste ที่ สถานการณ์ใช้ของพวกเรานะครับ consumer เอ่อ consumer ที่ใช้ไปแล้วนี่นะครับเอากลับมา recycle ใช้เป็น secondary packaging แทนที่เราจะใช้ packaging เป็น virgin material ที่ออกมาจากโรงงานครับเอา recycle แทนที่จะเอาไปทิ้งเป็น landfill เราเอากลับมาใช้ใหม่เป็น secondary packaging ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเทคโนโลยีมีแล้ว นวัตกรรมมีแล้ว สิ่งที่เราอยากที่จะเกิดขึ้นให้ได้ก็คือความช่วยเหลือของสังคมพวกเราช่วยกันคัดแยกขยะ แล้วนำตรงนั้นเป็นวัตถุดิบในการนำกลับมาใช้ใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันครับ
ขอขอบพระคุณท่านประธานบริหารกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ลำดับต่อมานะครับผมขออนุญาตส่งคำถามต่อไปที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผมสำหรับคำถามนะครับผมในฐานะบทบาทของมหาวิทยาลัยนะครับที่เป็นที่พึ่งอุตสาหกรรม ด้านดิจิทัลและสมาร์ทเทคโนโลยีนะครับผมประเทศเรายังมีปัญหาและอุปสรรคทางด้านนี้หรือไม่อย่างไรครับผม
ครับขอบคุณครับความจริงเรื่องของ ไอ โอ ที ทุกคนอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวหรือว่า มีมีเรื่องของราคา จริงๆมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นหน่วยงานให้ให้องค์ความรู้นะครับกับทุกคนจริงๆ ไอ โอ ที ณ ปัจจุบันเนี่ยมหาวิทยาลัยสามารถพัฒนานะครับแล้วก็สามารถ ถ่าย องค์ความรู้นะครับถ่ายเทความรู้ให้กับผู้ประกอบการได้โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เองท่านจะเห็นได้ว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับมหาวิทยาลัยสามารถพัฒนาได้เซ็นเซอร์สามารถประกอบขึ้นเองได้นะครับแล้วก็ในอนาคตท่านจะเห็นครับว่ามหาวิทยาลัยเป็นผู้ให้ความรู้กับ เอส เอ็ม อี นั่นหมายถึงว่าในอนาคต เอส เอ็ม อี จะสามารถใช้พัฒนาแล้วก็ต่อยอดได้เองนะครับซึ่งเราจะสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมไทยครับ
ข ขอขอบพระคุณทางคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างสูงนะครับที่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับแล้วก็ลำดับต่อมานะครับขออนุญาตสอบถามต่อไปทางกลุ่มมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับผมทีนี้มาสองคำถามเลยเดี๋ยวผมจะไล่ทีละคำถามแล้วกันนะครับเป็นคำถามแรกก่อนนะครับ ระบบรับรองเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมพลาสติกนะครับสำหรับกระบวนการผลิตหรือ Zero Plastic Waste for Production Process นะครับจะพัฒนาพร้อมใช้ได้เมื่อไหร่และมีค่าใช้จ่ายหรือไม่ครับผม
ใน New Normal ก็คำถามแรกนะครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนานะครับคาดว่าโครงการก็ภายในหนึ่งปีนะครับได้รับการสนับสนุนจากทาง สำนักงานวิจัยแห่งชาติ แล้วก็ การ ก็ถามอีกทีได้ไหม
ส่วนคำถามที่สองเลยแล้วกันนะครับ ก็แนวทางการจัดการขยะพลาสติกนะครับมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับที่ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับจะนำไปใช้ได้และ ลดขยะพลาสติกได้มากที่สุดครับผม จะมีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
จริงๆคำถามกว้างครับก็ เดี๋ยวรอดูตัวตัวมาตรฐานรับรองนะครับเพราะว่าก็จะมีแนวทาง รายละเอียด แต่จริงๆสิ่งสำคัญคือ ทางฝ่ายคณาจารย์นี่ก็เป็นฝ่ายที่ รวบรวมองค์ความรู้แพลตฟอร์มเพื่อมาใช้กำหนดมาตรฐานแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือทางท่านคณาจารย์อย่างที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยได้กล่าวไปแล้วว่า เราต้องเปิดตัวนะเข้าไปเรียนรู้สภาพความจริงในอุตสาหกรรมนะครับซึ่งวันนี้ก็ ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม คณะประชาคมอุตสาหกรรมดาวนะครับที่จะเป็น ผู้ชักชวนทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาร่วมในโครงการนี้นะครับเราก็จะได้มีโอกาส นะครับนำข้อมูลต่างๆนะครับมาเพื่อปรับปรุงนะครับที่ให้มีความเหมาะสมกับภาคอุตสาหกรรม อดใจรอนิดนึงครับ
ครับขอขอบพระคุณครับบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์อย่างสูงนะครับเรียกได้ว่าระบบนี้เราก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาทางโครงการได้เลยนะครับผมอันนี้ผมชี้แจงเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ในส่วนของคำถามถัดมาผมขออนุญาตย้อนกลับไปที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยคำถามนะครับ สำหรับจะต่อยอดอย่างไรนะครับกับโครงการในอนาคตนะครับและการเข้าถึงผู้ประกอบการรายอื่นๆเนี่ยจะสนใจสามารถเข้าร่วมโครงการได้อย่างไรครับ
ครับสำหรับการการต่อยอดนะครับปีนี้เราจะมีการทำคู่มือนะครับซึ่งก็เป็นคู่มือเกี่ยวกับการพัฒนา เอส เอ็ม อี ให้ไปสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นผลพลอยพลอยจากเป็นเป็นเป็นวัตถุประสงค์หลักของของโครงการหนึ่งที่เราทำตอนนี้ปีนี้จะเข้ามาและมีการพัฒนาจริงๆในโรงงานนี้อยู่ที่ ยี่สิบ โรงนะครับเป็นโรงงานอาหาร Zero โรงงานพลาสติก Zero นะครับซึ่งก็ในการพัฒนาตรงนี้เนี่ยเราจะได้ต้นแบบของ case study ต่างๆที่จะมาใส่ไว้ในคู่มือด้วยนะครับซึ่งคู่มือนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นเป็นเป็นคัมภีร์ในการที่เราจะนำไปขยายผลต่อกับทั้งหน่วยร่วมของเราแล้วก็ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคของของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับเพื่อทำให้ เอส เอ็ม อี ต่างๆสามารถเข้าถึง กลไกในการพัฒนาไปสู่ เอส เอ็ม อี ต้องเรียกว่า เอส เอ็ม อี สี่จุดศูนย์ นะครับโดยการใช้กลไกของ ไอ โอ ที ต่างๆเพื่อทำให้สามารถลดของเสียสามารถใช้สินค้าให้ได้หมดนะครับซึ่งก็ในประเด็นตรงนี้ก็เป็นเป็นจุดใหญ่ใจความนะครับที่ให้ความ
ครับขอขอบคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้ข้อมูลนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะครับผมแล้วก็จะเป็นคำถามของกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยนะครับผมก็โดยคำถามนะครับปัจจุบันดาวประเทศไทยนะครับมีการใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที ในโรงงานอย่างไรครับผม เรียนเชิญครับ
ครับทางดาวประเทศไทยนะครับได้มีการนำ ไอ โอ ที มาใช้ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ปี สิ่งที่เกิดขึ้นคือเซ็นเซอร์ต่างๆสัญญาณต่างๆสามารถส่งกลับไปหาตัว Control Room เราสามารถมอนิเตอร์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโรงงาน นอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะมอนิเตอร์เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยส่งไปให้ต่างประเทศผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศสามารถช่วยเราแก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นการใช้ ไอ โอ ที ใช้ขึ้นได้จริงนะครับแล้วเราได้ใช้แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยนอกจาก ไอ โอ ที เรายังมีการใช้ เอ ไอ Robotics ในอุตสาหกรรมของเรา บางครั้ง